ไปถึงเวลาเผยแพร่ลัทธิแบบถูกต้อง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
ชื่ออะไรเนี่ยเรา
ชื่อโบโยค่ะ
ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม เอ้ยเฉย จะเอาอะไรบอกนะโทรมาหาพี่นะน้อง รบกวนลงมาแป๊บนึงได้ไหมครับ คุณโบโย ฮัลโหลคุณโบโยครับ
ครับกำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อครับใส่เสื้อผิด
เฮ้ย นี่คุณมีทรงนะไหนคุณลองพูดคำตะกี้อีกทีสิ
มีทรงอะไรอ่ะ
ก็คุณแบบพูดคำว่าคาบอีกทีสิ
ครับ
ไหนลองเติมคำว่าเธอดู
ครับเธอ
ขอแบบกระเสาเพิ่มเติม
ครับเธอ
โอเค
นายเอ็กครับ
นายเอ็ก
นายเอ็กโอเค
เดี๋ยวประกาศให้ครับ
โอเค
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
สลีปอ่ะนะ คนนี้หรอ
สลีป
ไอ้เหี้ย อันนี้แหละเจ้าของลัทธิ
ลัทธิสลีป
ลัทธิสลีปใช่ ขอบคุณดาวสิบดวงครับ
ข้างบนเหมือนมีคนมาค่ะ ขออนุญาตขึ้นไปดู
หนูอยู่แลนด์บีจีครับเธอนี่ไง ครับเธอนี่ไงพี่มาแล้ว
ฮะ
ได้เอ็กมาแล้ว
เอาหวังใช่ไหม
ครับนะ
ถึงเวลาแล้วที่เองจะต้องรอบ้าง
ครับผมขอโทษด้วยครับ
แม่งให้กูรอเป็นชั่วโมงเลยไอ้หวัง หวังปี้หรือว่าหวังอะไรวะ วัยรุ่นครับเธอวัยรุ่นครับเธอ
ไปรับให้ไหมพี่แล้วพี่ก็คุย
เฮ้ยคนนี้เป็นไรอ่ะ พ่อหนุ่มฮิปฮอปเป็นเกาหรือเปล่าเนี่ยขาสั่นไม่หยุดเลย
สันนิบาต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าเฉยมาหามาเที่ยว
มาเที่ยวเหรอ
ใช่
ไอเฉย
ไปไหนนะครับพี่ครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวลงไปรอข้างล่างก่อนเฉยแป๊บนึงนะ
ได้เลยครับ
แขกบ้านแขกเมืองไว้เฮียเจ้าของลัทธิกูเจ้าของลัทธิกู หวังปี้อย่าลืมหลอดข้าวนะครับเออว่ะ ได้แป๊บนึงนะคนดู ปิดกล้องเกินปิดกล้องเกินอัดบุหรี่พอละอัดบุหรี่พอละ โป้งไปทีหนึ่งซัดไป หวังทวินมือซ้ายน้องหน่วยใช่เหรอ นี่ปะวะ เออใช่เลย สวัสดีครับเธอ เอ้า ไอ้เหี้ยใช่ปะเนี่ย ฮัลโหล ว่าใช่นะ ใช่ไง
นะ
สวัสดีครับเธอ
สวัสดีครับเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเธอ
ไอ้ลำอ่ะไอ้ลำไม่มาเหรอ
ลำไม่มา
ทำไมอ่ะ
ไปข้างนอกเห็นบอกเดี๋ยวมาตอนดึกๆทำไมรถน้าเท่จังอ่ะ
แน่นอนธรรมดา
โหอยู่นู่นนะมีแต่ปุกปีก็ดี
อ่าปากดีนะอีนี่ เองมาพอดีเลยวันนี้อยากอาจจะทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
จริงเหรอหนูไม่รู้ว่าปกติหนูมาวัดหนูก็ไม่ทำอะไรเลย
เดี๋ยววันนี้จะพาเองไปเผยแพร่ลัทธิของจริง
เจ้าของลัทธิมาเองงี้
ถูก แต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยธุระแป๊บหนึ่ง
ได้ครับหนูได้ครับ วันนั้นหนูกับพี่กะเพราก็มามานั่งรอนะที่หน้าโดมตั้งนาน
ใช่เหรอโอ้ช่วงนี้นอน
ตอนที่หนูมาหนูจะมาเผือกเรื่องที่เขาตีกันอะแต่หนูนั่งรอประมาณแบบสองชั่วโมงอะเขายังไม่ออกจากโดมเลยอะ
อ้าวโหทำไมมันนานจังวะ
ไม่รู้ตอนประมาณ เกือบหกโมงเช้าอะ
อ๋อ เมโล เมโล
ค่ะนะ
อันนี้เจ้าของลัทธิอ่ะโชว์เข้าไป
สวัสดีครับเชอสวัสดีครับเชอ
สวัสดีครับเชอ
อันนี้เจ้าของลัทธิชื่อสลิม
โอ้ยฮะ
สวัสดีโรดี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สลิมครับ
เห็นเห็นมิดไนท์เขาจะมาคุยผมก็เลย
อ๋อได้ได้ เอ้ยสลิปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยธุระเชิญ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  ไปถึงเวลาเผยแพร่ลัทธิแบบถูกต้อง
เดี๋ยวเอาลงในห้องพูดคุยทั่วไปให้ครับก็ยะ
โอเคครับ
โอ้นะแสดงว่าคน cover ก็คืองานดีทุกคนเลยปะเนี่ย
cover อะไรอ่ะ
เปลี่ยนลำคอแล้ว เขาดูผิดหวังนะ
ไม่แต่เสียงมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไง
เขาดูแบบงานแก๊ปหนูโทร
สวัสดีงับสวัสดีนับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
ชื่ออะไรเนี่ยเรา
ชื่อโบโยค่ะ
ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม เอ้ยเฉย จะเอาอะไรบอกนะโทรมาหาพี่นะน้อง รบกวนลงมาแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ คุณโบโย ฮัลโหลคุณโบโยครับ
ครับกำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อครับใส่เสื้อผิด
เฮ้ย นี่คุณมีทรงนะไหนคุณลองพูดคำตะกี้อีกทีสิ
มีทรงอะไรอ่ะ
ก็คุณแบบพูดคำว่าคาบอีกทีสิ
ครับ
ไหนลองเติมคำว่าเธอดู
ครับเธอ
ขอแบบกระเสาเพิ่มเติม ครับเธอไหนลองดู ลองดูได้ไหม มันเป็นลัทธินะถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าคุณจะลำบากนะอยู่ลำบากอยู่จริง
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งสติก่อน
อ่าอ่าโอเคผมจะรอ
ครับเธอ
กระเสานิดนึงกระเสานิดนึงครับเธอ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะอยากเข้าลัทธิไหมไม่เข้านี่อยู่ลำบากนะบอกไว้ก่อน อยู่ลำบากจริงๆนะ
โอเค
เข้าไหม
ครับเธอ
โอเคเวลาจบประโยคอ่ะลองพูดอ่ะลองพูดประโยคนึงกับผมดูแล้วก็ลงท้ายด้วยครับเธอ
ไปไหนครับเธอ
โอเคคุณได้เข้าลัทธิแล้ว คุณปลอดภัยแล้วแหละขอให้โชคดีนะครับอย่าลืมนะผมเจอคุณอีกผมจะทวงหาความเป็นลัทธิเรานะ ไอ้เฉยเข้าลัทธิเปล่าเฉย
เข้าแล้วก็มาแล้วครับ
เข้ากับแรปแล้วเหรอไม่ไม่ฝากฝากเอาไปเผยแพร่ที่แฟมด้วยได้ปะ บอกว่ากูฝากเผยแพร่
ได้
โอเค
อันนี้เราฝากลัทธิมาโอเคไหมครับ
ลัทธิมันชื่อลัทธิสลีป
ลัทธิสลีปได้ครับ
ถูกถูกเอาไปเผยแพร่ที่แฟมด้วยโอเคขอบคุณมาก หัวจะปวด ศิลาใบแดง สวัสดีครับศิลาใบแดงเออผมก็อยากได้เหมือนกันนะแม่งไม่ให้ผมสักที ครับเธอตอนนี้เราไปนักพากย์ จี ที เอ Pro League แล้วคือใครอะ ฮัลโหลหมอ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
โคตรเท่เลยอ่ะ
เราเราชื่ออะไรหมอสองคนเนี่ยไอโนลินปะ
ชื่อแป่งครับไม่ใช่ครับ
แล้วอีกคนหนึ่งอะ
เอ่ออากิครับ
อากิครับ
เฮ้ยเข้าลัทธิเปล่า มามานี่มานี่มานี่เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนอ่ะมานี่หน่อย คืออย่างนี้เวลาบริการลูกค้าใช่ไหม
ครับ
เวลาบริการลูกค้าแล้วแบบเราจะพูดให้ลูกค้าเขาแบบ คลายความกังวลจากอาการบาดเจ็บอ่ะเราต้องพูดแบบอ่ะอย่างสมมติ เวลาเขาบอกเขารักษาเสร็จแล้วอย่างจะพูดว่าอะไร
ขอบคุณครับ
เอ่อผมก็พูดว่าเอ่อโชคดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
อ่านั่นแหละในอ่ะอีกลองเติมคำว่า ครับเธอลงไปในประโยคเองหน่อย
ถ้าเป็นผู้ชายอะครับ
นั่นแหละก็ต้องพูด
โห
อ่ะลองดู
โชคดีเดินทางปลอดภัยครับเธอ
เอออันนี้ได้ ถูกอ่าไหนเองลองพูดดูสิ
ขอขอบคุณครับเธอ
โอเค พวกเองสองคนได้เข้าลัทธิแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ครับนะ
พี่พี่มาดูแล้วแบบเองไม่แบบเองไม่พูดครับเธอเนี่ยเป็นเรื่องนะลัทธิเราเข้าแล้วออกไม่ได้โอเคไหม
โอเคครับนะ
โอเคครับ
โอเคครับเธอ
ค่ะเออ
โอเคครับเธอ
โอเคครับเธอ
ครับเธอ
นี่เจ้าของลัทธินั่งอยู่บนรถนะ
วิ่งไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอารถ
เป็นน้องมาจากต่างเมืองชื่อสลิมเอ้ยสลีป
ครับ
ใช่มันชื่อลัทธิสลีปโอเคครับ
ครับนะครับ
ขึ้นไปได้ยังไงวะนาย
ฝั่งฝั่งนี้ไล่หมดนะครับ ไปอีกจุดหนึ่งเลย
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เจอก็เจอก็ดีไม่เจอก็ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวค่อยนี่ เฮ้ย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 จอดรถอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮัลโหล
ไม่ใช่ครับพอดีว่าเกิดเหตุชนกันนิดหน่อยครับ
ไม่ไม่ไม่พวกเองลงมาก่อนลงมาจากรถก่อน
ชัดเลย
ลงมาก่อน
ถ้าจะยาวครับอะไรครับนะ
เอ้าเวลารถชนกันอ่ะ
นะหนูมาหนู
เวลารถชนกันอ่ะพวกเองอ่ะ ขอโทษยังไง
อะไรนะครับพี่
พวกมันชอบไปฟาร์ม
ขอโทษนะครับพี่ชาย
เอาอย่างนี้เปลี่ยนจากเป็นอ่ะสมมติเองมาชนเองมาชนเขา
ครับ
ลองพูดคำว่าขอโทษนะครับเธออ่ะลองพูดดู
ขอโทษนะครับเธอ
ถือ
โอเคไหมโอเคไหม
เธอชื่ออะไรครับ
เอาไอ้หนุ่มเองลองเองเองลองเองลองพูดกลับไปว่าไม่เป็นไรครับเธอ
ไม่เป็นไรครับเธอ
โอเค
ครับเธอไม่เป็นไรครับ
มันมันเป็นลัทธิที่ต้องแพร่หลายในเมืองเราเข้าใจไหม
โอเคครับเธอ
โอเคครับ
เธอครับเจอกันครับนะครับ
เจอกันนะคะ
อันนี้เจ้าของลัทธิ
เขาร้อนตัวเว้ย
ขอโทษครับเธอ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ฮัลโหล
ครับนะ
เด็ก
สวัสดีครับนะ
ๆวันนี้พี่มีอะไรจะให้เองเลือก
ครับนะ
เองจะต่อต้านหรือเองจะเข้าร่วม
ต่อต้านอะไรนะ
พี่มาเผยแพร่ลัทธิสลีป
ใหญ่กว่าเขาอ่ะ
สลีปคือ
ไม่ครับไม่จำเป็น
คนนี้คือเจ้าของลัทธิสลีป
เขาเลือกที่จะขึ้นไปเสี่ยงก็
แล้วมันคืออะไรนะ
มันคือการที่เองจะต้องพูดประโยคนึงแล้วลงท้ายด้วยคำว่าครับเธอ
อ๋ออะไร
ขอตังค์หน่อยครับ
อ๋อเรื่องอะไรเรื่องที่
ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ขอข้าวหน่อยได้ไหมคะเธอจะตายแล้วคะเธอ
ไม่เป็นไร
เอาเอามีใครให้เขาไหมมีใครให้เขาไหมนี่เจ้าของลัทธินะ
เป่าเลย
กระเป๋าหกหกสี่ค่ะเธอ
แต่เวฟเอาคนมาขึ้นแล้วนะเมื่อกี้
น่าเฮียจังครับ
เอาในเออเอออย่างนี้มันต้องอย่างนี้พูดจบประโยคอย่าลืมนะอย่าลืมลงท้ายด้วยคำว่าครับเธอนะ
ครับนะ
เอ้ยไม่ได้ต้องครับเธอนี่ครับแบบเสียงกระเสานิดนึงครับเธอ
มันจะดูบ้ากามนะนะ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีบ้ากามไม่มีบ้ากามโอเค
ครับเธอ
ไอ้ยี่เสียงโคตรดัง
ผมปิดกล้องดูดิกัน
ครับเธอ
แอดดอปแอดดอป
จิตอะไรอ่ะจิตอะไรอ่ะ
แอร์ดรอปเรียวแนวโรคจิต
อืม
บอกแล้ว เนี่ยคือมันคือลัทธิ
หนูเข้าใจ แล้วทำไมเขาเขาถึงผิดหวังนะทำเสียงกระเสานี่เองเอา
เอ้า ก็มึงก็ทำไม่ใช่เหรอ พี่ก็เอามาจากมึงเนี่ย
ไม่นะหนูทำเสียงกระเสาเหรอ
รัดเข็มขัดก่อนที่จะบินลงรถ เอ้า
หนูแค่บอกว่าครับเธอแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้าแบบ
วันที่พี่ได้ยินอ่ะ มึงแบบ มึงแบบครับเธอ มึงมึงอ่ะพูดอย่างนี้มึงอ่ะเป็นคนกระเสาเอง พี่ก็เลยเอามา
เอามันแบบเผลอตัวไงตอนนั้นน่ะ
มันมึงไม่ได้เผลอตัวมึงพูดกับไอ้หลำไงเข้าใจป่ะมึงพูดกับไอ้หลำแบบกระเสากระเสานิดนึงป่านนี้ไอ้หลำหำลุกหมดแล้วจริงๆ อ้าวเงียบ
มันแบบมันเผลอไปไงเราแบบไม่ได้ตั้งใจไง
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างไอ้หลำไอ้หลำเด็กดีนะบอกไว้ก่อนนะ
พอ
เอ้า
ก็ดี แต่อย่าให้เผลอใช่ไหมเผลอเราแวบตลอดเลยนะ
แวบอะไรอ่ะ
ฮะแวบไปเรื่อยไง